อยู่ร้าน บ้านของพี่อันเน่หรือเปล่าเนี่ย มาเที่ยวนครปฐมว่าสั้น nangnaree อยู่ที่ร้านนครปฐมอยู่แถวไนท์พลาซ่าเชียงรายนะคะ มื้อนี้ข้อละเมิดกฎหนึ่งวัน กินข้าวขาหมู เพราะว่าเคยพาพ่อเฒ่ามากินข้าวขาหมูเขาอร่อยมากเลย ผักดองเขาก็อร่อย ผักดองโอเคค่ะเนี่ย nangnaree ขอ ละเมิดกฎสักวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเต้นแอโรบิกชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะ โอเคค่ะ
อุ้ยตกหมดเลย
มีแต่คนเสียกินกระเพาะปลาทำไมได้เร็วจังเลยคะ
นี่มันทำเร็วมากนะดูนี่ครับ
เออ
ใส่อันนี้เห็นน่ากินนะฮะ พริกโชว์ แล้วก็พริกไทยครับ
วันนั้นพาพ่อเฒ่ามาพ่อเฒ่ากินไอ้ข้าวขาหมู
ดู เรียกนี่ใกล้ๆเลยเนี่ยเห็นน่ากินมากเลย อ่า เป็นอย่างนี้เลยน่ากิน ต้องกินเร็วๆหน่อยกินช้าแล้วมันไม่ร้อน
ใส่สองอย่างนี่เหรอ
มันก็ใส่พริกป่นหน่อยไหม
แล้วแต่นะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ
ใส่น้ำส้ม
เออใส่น้ำส้ม
ต้มนิดนึง แล้วก็ ไม่มีที่ตัก อ๋อนี่ พริกป่น
โอ้ยแสบท้องเห็นแล้วแสบท้องเลยอะ
เสร็จแล้วครับ กินได้ครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำที่ผมชอบมาก
เกือบทุกวันเลยนะมากินนะ
ถ้าว่างก็มากิน ก็สั่งมากิน
ได้แล้ว
นั่นแหละ
นี่ค่อยเป็นข้าวขาหมู อยากกินมากเลยดูเลยทางก็ออก
อืม อร่อยมากครับ ปรุงเปรี้ยวๆอย่างนี้อร่อยดี
อาทิตย์หนึ่งมันต้องมีสักวันนะที่กินแบบ อิสระตามใจนะ
อืม
ใช่อาทิตย์หนึ่งมันต้องมีสักวันไม่งั้น
ชีวิต
มัน
ขาดอะไรไปอย่าง ลองดู
เบื่อแต่ส้มตำยังกินไม่ได้เลย เจ็บฟันอยู่
ถึงเรา
ต้องแบบ คนก็คิดว่าจะได้กินอย่างนั้น เจ้าสั่งอันนี้อีกเหรอ
ใช่ อ่ะต้องกินนะ
ข้าวหมูกรอบ กับข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบใส่กินหมูแดงเหรอ
อืมไม่เห็น อืม
ค่ะ ถ่ายรูปกัน
อันนี้ไปใกล้ๆอ่ะ เฮ้ย
ไอ้ยุ่งเก้าอี้สวย อืม
เอาพริกมันลำบากหน่อยสิ
ดื่มเลยนะ
กินเลย ถ้าคุณเจ้าต้องกินเนี่ย จะได้เห็นในนี้
ลงเพชร
อร่อย
ข้าวหมูแดง
อืม ปลาไม่เอาไก่ได้เหรอ
เห็นเขาใส่ไข่นกกระทา
ไม่เอาไก่ก็ได้
ข้าวหมูแดงหมูกรอบสองกล่องมาทางนี้ เองเก็บโต๊ะ12เลย 130 บาท
กรอบอร่อย
มันมีเนื้อเยอะไปหน่อย ต้องเอาคากิ รู้ว่าเขาปลาอย่าง
อย่างตอนผมไม่ได้สั่งอย่างนี้ กรอบอร่อย
ว่าปลาไม่ไก่
นะครับหมูกรอบ อืม สั่งมากินเยอะนะทำเนี่ย ท่องเที่ยว อืม ยกเลยเหรอ บอกเลยนะ
5 นาที 5 นาทีก็รวมๆยังไม่ถึง
วางนี้เรื่องแบบนี้
เนาะ
นี่อะไร
คิดถึงคลิปที่ว่ากินไอ้นั่นอยู่ฮ่องกงอ่ะอย่างเงี้ย
เป็ด
กินเป็ดฮ่องกง ตอนนั้นกับตอนนี้น้ำหนักห่างกัน10 กิโลนะคะ
อืมเอาไก่ไหม หมูกรอบร้านนี้กรอบ
จะซีเรียสเรื่องลดน้ำหนักมากก็ กันไรกันไรอยู่ คือหนึ่งอาทิตย์อะต้องมีหนึ่งวันที่กินอะไรได้ทุกอย่าง nangnaree นะนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือชอบกินของหวาน ขนมเค้กขนมหม้อแกงอะไรพวกนี้ค่ะชอบมาก นี่ได้ไปเซ็นทรัลไหมคะ เซ็นทรัลเขามีขนมหม้อแกงขาย
ไก่ก็เสร็จ
ขนมเค้กในตู้เย็นนั้นบอกให้เด็กเค้กมะพร้าวบอกให้เด็กกินซะก็ไม่มีใครกิน
อร่อย
จะเสร็จแน่เลยวันนี้คิดว่าวันนี้เป็นคืนตายแน่ แต่เต้นแอโรบิกอยู่นะ แอโรบิกทีครึ่งชั่วโมงนะ มันเข้าไปติดฟัน ถอนฟันนะ
ตอนหน้าสั่งกระเพาะปลาไม่เอาไก่อ่ะ
กินไม่ต้องหมดมากก็ได้ เหลือข้าวไว้
เอาไหมไก่
ร้านเขามีหลายอย่าง จะบอกว่าเราอยู่บ้านพี่อันเน่ฮะ นครปฐม
อืม
เดี๋ยวเขาขายกันเยอะๆ บางทีเห็นมาเทกัน 2-3 หม้อนะคะกระเพาะปลาขายทั้งวัน นครปฐมข้าวหมูแดงข้าวขาหมู
ข้างโรงแรมเบงอิน
หน้าโรงแรมเวียงอินเพราะร้านนวดนี่ไงที่ค่อยบอกว่าอยู่ตรงหน้าไหนนะที่เราไม่เคยมา เดอะพาราไดซ์
เออ
มาแล้วเนาะพาราไดซ์เนาะ
น่าจะเคย เออรู้สึกว่าเคยมา เออน่ากินมากหมูกรอบมาใหม่
หมูกรอบขาหมูวันนี้ เขาให้เนื้อเยอะไปหน่อย
ๆเดี๋ยว
นี่อยากกินหนัง
โอเคอร่อยมากครับ
โอ้เชลชวนชิมเลยนะเนี่ย ร้านน่าจะเปิดมาเนิ่นนานโบราณแล้ว พ่ออิ่มแล้วเลยจ้ะ
อิ่ม อิ่มแล้วจะสุดยอด
เกลี้ยงเลยเหรอ
แต่ผมไม่ได้กินไก่เพราะว่าผม ว่าเนื้อมันเยอะมันน่าต้องสั่งเขาไม่เอาไก่ เนี่ย แต่ก็น่ากินนะแต่ว่าข้างหน้าไม่สั่งเพราะผมชอบกินกระเพาะปลามากกว่า
ใช่หลังจากไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนแล้วเราก็จะลวดมากิน
พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เราจะกิน
ข้าวอย่างเงี้ย
กระเพาะปลาแบบไม่เอาไก่ดีกว่า น่าจะอร่อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้
ค่อยว่ามันน่าจะอ้วนเหมือนกันเพราะน้ำกระเพาะปลาเขาต้องใส่ ไอ้แป้งมัน
ดีกว่ากินข้าวมั้งเอาข้าวไปละลายได้ขนาดนี้ไหม <laughs> นะเรียบร้อย
โอเค ก็ จบการกิน
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่อันนี้ถ้วยเท่าไหร่ ร้อย
ถ้วยอันนี้พิเศษ100
ร้อยหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าใส่ถ้วยนะ50 บาทกระเพาะปลา โอเคจ้ะ
เป็นพิเศษ100ครับ
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ อยู่ในตัวเมืองนะคะตรงหน้าไนท์พลาซ่าเลย ข้างโรงแรมเวียงอิน ร้านนครปฐมค่ะ การันตีความอร่อย ด้วยเชลชวนชิม